พูดถึงงานนี้ก่อนเป็นไงบ้างวันนี้
สวัสดีครับผม สวัสดีอีกทีนึงนะฮะ วันนี้นะฮะเราอยู่ที่งานอะไรครับอาเธอร์
อยู่ที่ The Mall Life Store Jungle Walk ครับ
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรบอกเพื่อนๆไปหน่อย
เป็นงานเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
คือเขายกทัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์แปลกไม่ได้สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวมีสัตว์แปลกสัตว์อะไรอย่างอื่นอีกเต็มมากมายเป็นร้อยตัวเลยนะครับให้เราได้เห็นแบบของจริงเลยหลายตัวเนี่ยที่เรามาปุ๊บเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าเราเคยเห็นแต่ในภาพยนตร์
มีสัตว์แปลก
อืม
เคยเห็นแต่ในสารคดีวันนี้เนี่ยมีของจริงมาแบบหลายแบบหลายชนิดให้เพื่อนได้แบบได้จับต้องได้แบบดูกันอย่างใกล้เคียงเลยอะไรเงี้ยฮะ
มันน่าเลี้ยงไหมครับพี่แน็กค่ะ แต่ละตัว
สัตว์หลายตัวเนี่ยมันน่าเลี้ยงหมดนั่นแหละแต่ผมยังยืนยันว่าถึงผมจะเป็นคนชอบสนับสนุนด้านสัตว์แค่ไหนนะแต่ยังบอกว่าหากคุณว่างหากคุณไม่ว่างจริงเนี่ยคุณไม่แนะนำให้เลี้ยง
อืม
ต้องว่างแล้วมีเวลาการใส่ใจให้เขาจริงนะครับเราถึงจะควรเลี้ยงสัตว์พวกนี้ครับ
อืมเรา
เมื่อกี้ได้ยินว่าจะแอบเอากลับไปตัวหนึ่งเป็นตัวไหนเอ่ย
โอ้โหหลายตัวไอ้นี่อยากได้ตุ๊กแก อยากได้ตุ๊กแกที่มันดูยิ้มได้อะไรเงี้ยของผมก็ยังชอบพวกงูอยู่นะครับแล้วก็อยากได้สัตว์แปลกๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าเอาเวลาตัวเองให้รอดก่อน
อืมเราด้วยความที่แบบเหมือนแบบชอบเลี้ยงสัตว์ส่วนมากหลังๆมานี่จะเห็นแต่งานเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
กับสัตว์เลยเป็นยังไงบ้างครับพี่แน็ก
ครับ ก็ของผมเนี่ยโชคดีที่ว่าหมาแมวเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่น้องหรือว่ามันเป็นหมาแมวที่แบบอยู่ข้างสตูดิโอของเราเนี่ยมันก็กินข้าวไปพร้อมๆกับเราอยู่แล้วแต่สัตว์ที่แบบว่าเราอาจจะอุ้มเขาน้อยลงหน่อยเลยแต่ว่ามันชอบความเป็นนี่ของมันคือบางตัวเนี่ยมันไม่ได้ชอบให้เราอุ้มอยู่แล้วเหมือนเป็นพวกจำพวกงูอะไรพวกนี้ที่เรายังมีอยู่นะฮะเราก็จะมีตู้ให้เขาแล้วพอมีตู้ให้เขาเนี่ยเราก็จะให้อาหารทุกอาทิตย์ ช่วงไหนที่แบบเอาออกมาตากแดดได้หรือว่าตอนหลังเนี่ยผมก็จะย้ายตัวงูเนี่ยมาไว้ที่คูบอลเหมือนกันเพราะว่าจะได้แบบให้เขาได้เล่นน้ำกว้างๆอะไรเงี้ยฮะใช่
อืม อืมอืม
ตอนนี้พี่แน็กรับงานเยอะก็ไม่มีเวลาเลี้ยงสัตว์
ก็รับงานเยอะมีเวลาไหมมีเพราะว่าของผมในความโชคดีของผมคือผมยังทำงานอยู่ในตัวบ้านของผมยังทำงานอยู่ในพื้นที่ของผมคือสตูดิโอของผมรอบๆนั้นอ่ะมันก็เลยสามารถแบบเลี้ยงสัตว์ของเราไปได้ด้วยมันไม่เหมือนนักแสดงที่ต้องออกไปถ่ายละครทุกวันหรืออะไรแบบนั้นนะคุณอาจจะต้องทิ้งหมาแมวหรือน้องสัตว์เลี้ยงของผมนี่ต่างกันเราเหมือนเราทำงานที่บ้านนะครับใช่
อืมเราต้องใส่ใจในการเลี้ยงมากขึ้นไหมครับพี่แน็กครับ
ไม่เลยไม่เลยต้องเหมือนที่ผมบอกก่อนว่าตอนผมโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสัตว์ที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากขึ้นละมันเป็นน้อยลงแล้วก็เสียชีวิตไปตามอายุของมันเพราะบางตัวของผมเนี่ยก็เหมือนงูเนี่ยที่เพิ่งเสียชีวิตไปอีกก็คือมันอายุก็จะ20ปีแล้วนะเราก็เลี้ยงกันมาผูกพันมานานตั้งแต่อาเธอร์ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือเหลือตัวใหญ่ๆอยู่บ้างแต่ว่ามันก็คือไม่ได้เลี้ยงยุ่งยากครับถ้าใครทราบดีก็จะรู้เลยว่าการไปอุ้มบ่อยก็ไม่ดีเหมือนกันที่ว่าถ้าเราเพิ่งให้ผมคนชอบให้งูกินเยอะกินแบบปีกไก่โครงไก่เยอะพอเขากินเยอะปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปอุ้มเร็วเกินสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือมันอ้วกมันต้องรอให้ครบเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วก็ดูว่าช่วงไหนแบบเราสามารถเอามาอุ้มเล่นได้แล้วน้องแบบไม่อ้วกไม่อะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืม
มีแผนจะงอกสัตว์อะไรเพิ่ม
อยากเลี้ยงเพิ่มไหมเออ
ไม่เลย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 ผมตอนนี้เอางานเอาสิ่งที่มีให้ได้ก่อนเราเลยจุดที่ว่าเราอยากเลี้ยง พวกตัวพวกนั้นเยอะๆมาละเหมือนถ้าตอนเราอายุ10กว่าขวบเนี่ยถ้าอายุเท่านี้เนี่ยโหผมเลี้ยงงูแบบเป็นร้อยตัวก็คือเลี้ยงเป็นร้อยตัวจริงๆหรือว่าตอนโตมาหน่อยตอนอาเธอร์สักเท่าไหร่3-4 ขวบ ก็ยังเลี้ยงงูเยอะอยู่ช่วงนั้นครับผม
จำนวนสัตว์ที่บ้านถ้านับรวมๆแล้วประมาณกี่ตัวนับเป็นจำนวนได้ไหม
ตอนนี้ไม่เยอะตอนนี้นับมาไม่เยอะเลยครับเหลือแต่หมาแมวข้างถนนที่ว่ามันวนอยู่แถวนั้นแล้วก็มีงูมีถ้าปลาเนี่ยแต่ปลาผมไม่ค่อยนับเพราะว่าปลามันนับไม่ได้อยู่แล้วปลามันเยอะ
มันหายไปไหนหมด
ปลามันเยอะ
มันหายเขาหายไปไหนหมด
ตามอายุมันเพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้เอามันเพิ่มผมเลี้ยงมาแต่ละตัวเนี่ยเหมือนตะภาพที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เลี้ยงมา20
ตามกาลเวลาตาม
ปีแล้วเต่าที่เลี้ยงมาเป็น10-20 ปีมันก็ยังอยู่หรือว่าปลาไซส์ที่มันแบบ
ใหญ่
5 6 7 80 โลนะมันก็ยังมีเยอะอยู่อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าปลาก็ไม่ได้แบบว่า ก็เลี้ยงปลาทุกวันเหมือนกันปลาก็เลี้ยงมันเลี้ยงง่ายครับเรามีบ่อปลาแล้วก็เลี้ยงปลาห้ามคนมาตกอย่างเดียวพอแล้วอะไรเงี้ยใช่
เมื่อก่อนหลายคนแซวบอกว่าแน็กชาลีรับงานเพราะว่าหาอาหารเพื่อนำเงินเนี่ยไปเอาไปซื้ออาหาร
อ่าใช่แต่ก่อนก็เป็นการแซวเล่นที่ชอบเพื่อนคนเพื่อนๆแซวเล่นแล้วเราเห็นว่ามันน่ารักดีอะไรเงี้ยเพื่อนๆชอบแซวแบบว่าถ้าตังค์หมดไม่ออกก็ออกมาทำงานถ้ามีตังค์ก็ไม่ออกมาทำงานอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามันก็สลับกับช่วงอายุนั่นแหละจริงๆแล้วก็แค่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีหลายๆสิ่งที่เราอาจจะยังอยากได้อยู่บ้างก็เลยกลับมาทำบ้างอะไรเงี้ยครับผม
วันนี้
ๆอ่ะให้แน็กฝาก
พูดถึงความสัมพันธ์ของพี่หมีกับน้องกามินหน่อยฮะช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อืม ดีนะก็พอกลับมาทั้งคู่ไอหมีมันหายไป2 อาทิตย์มันก็กลับมาก็รู้สึกดีใจผมว่าจริงๆก็รู้แหละว่าจะไปเอามันกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าไม่ได้เอากลับมาเพราะว่าหนึ่งเนี่ยต้องบอกกันว่าไอหมีเนี่ยมันน่ารักมากแต่ความน่ารักมันไม่ได้น่ารักกับทุกคน
อืม
มันยังกัดคนอื่นอีกด้วยแล้วมันกัดจริงๆนะครับผมคือถ้าใครไม่ได้แบบอยู่ใกล้ชิดตัวผมมากเนี่ยก็ต้องระวังอยู่มันเหมือนหมาที่น่ารักแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นหมาที่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวจริงๆแล้วผมก็เป็นคนแรกที่มาอยู่กับมัน จนมันติดผมมากเหมือนที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยคนอื่นเลยนึกว่ามันใจดีเชื่องบางคนเนี่ยไปจับบางส่วนมันหรือไปมันชอบนอนให้เหยียบเท้าเหยียบหางก็ยังโดนกัดอยู่อะไรเงี้ยหรืออยู่ดีมันอยากวิ่งกัดใครก็กัดอยู่ครับผมใช่
ตัวพี่นะค่อนข้างจะเข้าใจในเรื่องแบบกับ ความสัมพันธ์กับสัตว์มากแบบ
อืม
ดุโมโหโกรธอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ยังไงนะฮะ
หมายถึงว่าตัวเองค่อนข้างที่จะเข้าใจกับสัตว์อะไรอย่าง
อ่า
แต่พฤติกรรมเขา
เงี้ยแบบพฤติกรรมสัตว์อะไรอย่างเงี้ยด้วยเลี้ยงมานาน
หลายคนหลายคนถ้าเลี้ยงสัตว์บ่อยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยทุกคนรู้ว่าหมาตัวนี้นิสัยเป็นยังไงหรือแค่เราอะเรารู้ตัวว่าหมาเนี่ยถ้าไม่คุ้นเคยคุ้นชินหรือแมวไม่คุ้นเคยคุ้นชินอะมันไม่สามารถอยู่ดีๆแบบไปเล่นได้แบบนั้นทุกตัวนะไปหอมแก้มไม่ได้ทุกตัวนะเพราะบางตัวเนี่ยพอมันน่ารักนะชอบให้อุ้มลูบแต่พอไปหอมอะไรปุ๊บมันงับหน้ามันเป็นไปได้หมดก็คือต้องแค่ระวังไว้แค่นั้นเองครับผม
เออ
กามินชอบสัตว์อะไรมากที่สุด
ดูแล้วไอหมีเนี่ยแหละครับ
หมี
ใช่เพราะว่าที่บ้านเขาก็เลี้ยงหมาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์แปลกๆอย่างอื่นเนี่ยก็คือหลายคนก็คือคงไม่ได้ชอบหรอกไอ้พวกสัตว์ที่มันแบบอยู่แถวๆนู้นอะไรเงี้ยเหมือนบ้านเขาสะอาดกันด้วยสิ่งที่มาบ้านเราก็คือมดแมลงอะไรพวกเนี้ยบางทีมันเยอะพวกเขาก็จะไม่ค่อยชอบกันอะไรเงี้ยครับ
เออทั้งสองคนถ้าให้ ทั้งสองคนถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นสัตว์จะเปรียบเป็นสัตว์ชนิดอะไรคะ
ถ้าตอนเด็กอะอยากเป็นนก ตอนเด็กอยากเป็นนกเพราะมันบินได้
ตอนนี้
แต่พอโตมาเห็นคนยิงนกโคตรบ่อยเลยก็ไม่เอาแล้วครับเห็นในที่มาคอแถวบ้านผมเนี่ยเวลามันบินมันสวยมากแต่ก่อนผมจะมีมาคอเลี้ยงอยู่กับนกเงือกที่เราโยนกล้วยให้เขากินนะแต่ว่าก็สู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้พวกเด็กรุ่นใหม่บางทีมีปืนลมปืนอะไรนะก็อยากลองหมดก็เลยแบบเสียดายไม่ค่อยอยากเลี้ยงอะไรพวกนี้ละก็คือ ถ้าตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ คงนึกถึงตัวอะไรที่มันนอนได้เยอะๆนะหลับง่ายๆสบายๆคงเลยจะเป็นที่ดีฮะถ้าอยากเป็นอะไร
ปลา
ปลาทำไม
เพราะว่าอยากไป explore ใต้น้ำ
อ่ะคือต้องบอกก่อนว่าเธอชอบว่ายน้ำ
ใช่
ว่ายน้ำดำน้ำนะฮะก็เลยอยากเป็นปลานะฮะ แต่ก็โดนกินได้อยู่เนาะ
ใช่แต่ต้องอยู่ลึกๆไง
ลึกๆก็โดนเหรอเนี่ยจะลึกแค่ไหนก็โดน ยิ่งแพงด้วยปลาอยู่ลึกอ่ะ
ยิ่งแพง
แพง
แพง
เออ
ล่าสุด <laughs> แล้วถ้าให้เปรียบเป็นให้เปรียบกามินกับสัตว์ให้เปรียบเป็นอยากเปรียบเป็นสัตว์อะไร
เอ อ มีตัวอะไรดุๆบ้างวะ <laughs> หยอกคือ เดาไม่ถูกเลย เดาไม่ถูกจริง
อืม
ให้เพื่อนๆทายดีกว่าเอามุมน่ารักน่ารักเลยก็คือแบบว่าหน้าตาน่ารักเหมือนตัวอะไรก็ อันนั้นได้เลย ให้เขาเป็นคนนั่นแหละดีแล้ว <laughs> ถ้าเปรียบเจ๊ปูผมนึกไม่ยากเลย
อ่ะ ในกับอาเธอร์ฝากงานให้แฟน
10 ถึง 19 นี้
ฝากงานนี่หน่อยงานวันนี้จะมีจัดถึงวันที่ 19 นี้นะครับผมก็เลยอยากเชิญชวนเพื่อนๆผมเชื่อว่าใครเอาเป็นใครที่ว่ามาที่เดอะมอลล์บางแคด้วยพอเพื่อนๆมาเดอะมอลล์บางแคแล้วแบบพาลูกพาอะไรมาเนี่ยสิ่งที่ผมเชื่อเลยว่าเด็กๆใจจะขาดแน่นอนคืออยากเข้ามาที่นี่อยากเข้ามาเดินเล่นอยากเข้ามาดูสัตว์ในนี้แน่นอนก็เลย
9
พิมพ์เถอะแนะนำเลยชื่องานอะไรอยู่ตรงไหน
ชื่องาน MCC Hall The Mall Life Store Jungle Walk ครับทุกคนอย่าลืมมา
อยู่ที่ชั้นไหน
อยู่ที่ชั้น 3
เดินขึ้นมาปุ๊บเจอง่ายเลยนะครับง่ายนิดเดียวเลยนะฮะมาเดินดูกันง่ายๆมาเดินดูกันได้เยอะๆเลยสัตว์แปลกที่เพื่อนๆเนี่ยไม่เคยเห็นมารวมอยู่ที่นี่เยอะแยะมากมายแน่นอนครับผม